เรามักจะคุ้นเคยกับการเห็นผู้หญิงที่สวยงามบนหน้าปกนิตยสาร แม้บางครั้งจะไม่ค่อยเท่าไหร่ แล้วกับกลุ่มที่กลิ่นน้ำนมยังไม่จางหายล่ะ นี่คือเด็กหญิง 5 คนที่สวยที่สุดในโลก ไทเลน บรอนโด ผู้มีอายุ 13 ปี แม้จะฟังดูเหลือเชื่อ แต่เธอได้กลายเป็นไอคอนของนางแบบรุ่นเล็กไปแล้ว สาวน้อยจากฝรั่งเศสผู้เป็นลูกสาวของพิธีกรรายการทีวี และนักฟุตบอลอาชีพคนนี้ สามารถหาเงินเลี้ยงดูตัวเองได้แล้ว เพราะเธอคือหนึ่งในนางแบบเด็กที่มีค่าตัวสูงที่สุด ครั้งหนึ่งในการถ่ายแบบกับนิตยสารโวกสาวน้อยบรอนโดผู้มีอายุเพียง 10 ขวบ ถูกทำให้ดูออกมาเป็นผู้หญิงที่โตเกินวัย สร้างเสียงฮือฮามากมาย ขณะที่ว่าดีไซเนอร์ชื่อดังอย่างทอมฟอร์ดยังไม่สามารถปกป้องนิตยสารซึ่งถูกขนานนามว่าไบเบิลของแฟชั่นให้รอดพ้นจากกระแสสังคมได้ อย่างไรก็ตาม ชื่อเสียงของไทเลนโด่งดังขึ้นอย่างรวดเร็ว และเธอจะยังคงอยู่ในวงการอีกยาวนาน เด็กสาวอายุ 14 ปีอย่างคริสติน่า พิเมโนวาแม้จะยังอายุน้อยมาก แต่เธอเป็นที่รู้จักดีในวงการนางแบบ คริสติน่าเคยทำงานร่วมกับแบรนด์อย่างโรเบโต คาวาลี D&G Fendi และเบเนตัน และความโด่งดังของเธอไปไกลกว่าบ้านเกิดอย่างรัสเซีย เมื่อไม่นานมานี้มีนิตยสารต่างชาติหลายเล่มเรียกเธอว่าเด็กสาวที่สวยที่สุดในโลก อันนำไปสู่ความสนใจในตัวพิเมโนวาที่มากขึ้น ความโด่งดังที่มากขึ้นกลายเป็นดาบสองคม แม้ผู้คนมากมายทั่วโลกจะรู้จักเด็กสาวมากขึ้น แต่ขณะเดียวกันเธอถูกประณามว่าส่งเสริมเรื่องเพศให้เด็กผู้หญิง แม่ของคริสติน่าออกมาปกป้องลูกสาวเต็มที่ และนำเธอไปสู่ความสำเร็จที่มากขึ้น แมคเคนซี่ ฟอยเกิดที่เมืองลอสแอนเจลิส เมื่ออายุได้ 14 ปี เธอไม่เพียงจะประสบความสำเร็จในวงการแฟชั่นเท่านั้น แต่ยังสามารถสร้างชื่อให้กับตัวเองในวงการภาพยนตร์อีกด้วย เธอเริ่มทำงานตั้งแต่อายุ 5 ขวบ แบรนด์โปโลของราฟ ลอเรน และเกสเคตและเมื่ออายุ 12 ปี เธอได้รับบทลูกสาวของแวมไพร์ในหนังภาคต่ออันโด่งดังอย่างทไวไลท์ซึ่งเป็นบทที่เคยถูกวางให้เป็นของคริสติน่า พิเมโนวา แมคเคนซี่เซอร์ไพรส์ผู้คนอีกครั้งกับการปรากฏตัวในหนังเรื่อง Interstellar ในบทลูกสาวของตัวละครหลักที่เล่นโดยแมทธิว แมคคอนอเฮ ลานยา เกรซ คืออีกชื่อที่โด่งดังในวงการ เด็กสาวอายุ 10 ขวบผู้มีเชื้อชาติผสมทั้งอเมริกัน สเปน และฟิลิปปินส์ คนนี้ไม่สามารถถูกมองผ่านไปได้เลย ทั้งผมสีน้ำตาล ปากเอิบอิ่ม และตาสีเขียวอมฟ้า ต่างเป็นเอกลักษณ์ของเด็กสาวคนนี้ เมื่อเริ่มเข้าวงการ เธอมักถูกเปรียบเทียบกับดาวจรัสณเวลานั้นอย่างบาบาร่า พาวิน แต่ในเวลานี้ลันย่าไม่หลงเหลือเงาจากรุ่นพี่อีกแล้ว เพราะเธอได้เติบโตขึ้น และมีความสวยเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง เธอมีงานเดินแบบและถ่ายแบบมากมาย และยังปรากฏตัวบนมิวสิกวิดีโอต่างๆ อีกด้วย เด็กสาวอายุ 10 ปีอย่างอนาตาเซีย บิสลูโควาจากมอสโกคือนางแบบรัสเซีย ผู้เคยร่วมงานกับแบรนด์อย่างเบเนตัน พิงโค มอชิโน อิคานโต และยังเคยถ่ายแบบให้กับนิตยสารดังอย่าง Vogue และแบมบีนี่ ดูจากอินสตาแกรมของเธอ ซึ่งดูแลโดยแม่ของเด็กสาว กับคำครหาที่ว่าเธอถูกขโมยความเป็นเด็กนั้นเป็นการพูดเกินจริงไปมากทีเดียว บิสลูโควาไปเรียนปกติ ฝึกยิมนาสติก เล่นกับสุนัขสัตว์เลี้ยงของเธอ ดื่มมิลค์เชคในคาเฟ่ และพบปะกับเพื่อนร่วมวงการอย่างคริสติน่า พิเมโนวา พอก่อนนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกดถูกใจวิดีโอ กดติดตาม และบอกเพื่อนของคุณให้รู้จักช่องของเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย